เออใส่ละใส่ละ
นี่อยู่ตรงนี้นะคะนก
ต้นไหนลูกต้นไหน
ไอ้ยะ
อยู่มุมนี้นะคะเนี่ย
โอ
ปีกมันจะสีฟ้าๆหน่อ้ย
ยจนเจ้าเห็น
ใช่ละ
นกตะขาบทุ่งอยู่ปลายไม้ตรงนู้นนะคะเดี๋ยวหนูเปิดหนังสือให้อันนี้มันอยู่หลบพุ่มขี้อาย
โอ้ย
คือคนเลย
แปดสิบเก้าตัวนี้นะคะ
อ
โอ้
ืม
จงดูจุดเห็นดูขนาดอยู่พุ่นก็ได้
เบิ่งนกเต็มหน้ากระดาษจื่อได้
เออเออ
จำได้ทุกตัว
มันอยู่หมองจุดโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพอเห็นแล
โอ้โอ้มาอีก
ออกไหมคะนั่นน่ะ
้วพอเห็นแล้ว
มันโผล่ขึ้นมานี่ค่ะโผล่ขึ้นมาแล้วนี่
อ่ามันอยู่ใส่นอ
ใช่ใช่ โอ้ทำไมซูมได้ไกลแท้
โอ้พอเห็นแล้วเออ
อ่าอุ้ยกำลังกินแมลงอยู่นะคะ
อยู่บนเลยอยู่บนต้นปลายไม้เลยอันนี้น่ะ
เนี่ยค่ะปีกสีฟ้า
ยายผ่านตัวชี้วัด
เอออุ้ยสุดยอดเลยมันสีกลมกลืนกับใบไม้ไงเก่งมากเลยคนหา
มัน บริษัทมันก็
น้องน้องมาเห็นแล้ว
ตัวนี้นะคะ
โอ
นกตะขาบทุ่งถ้ามันบินก็จะออกเป็นสีฟ้าฟ้า
้ อืม
มีจากชนิดก็นกอยู่นี่นะโอ้ยพอเห็นชัดเจนเลยปุ้ย
ค่ะ ขอบปีก
เจ้าผ่านตัวชี้วัด
เออ
ดึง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 ผ่านแล้วเจ้ารอบหน้าเจ้าบ่ต้องมาข่อยมาอีกข่อยบ่ผ่านมาซ่อม
เออ เจ้ามาส่อมสิ
ค่อยต้องมาซ่อมนะ
เห็นนะคะ เห็นเห็นปีกสีฟ้ามันไหมคะขอบขอบมันจะอยู่
เออ จ้าจ้า
อื
ตรงขอบขอบ
ชัดเจนเลย โอ
ม ของแท้
้ อืม
ดูด้วยตาเปล่าไม่เห็น
นะคะปลายสูงสุดเลยค่ะ
เห็นจ้ะ
อ๋อ
สูงสุด
เห็น
เห็นแล้ว
เลยอ่า
สุดเลย
ตรงกล้องเราเลย
ดำๆหน่อยนึงอ่า
เห็นเห็นเห็น
น้อยน้ำผู้เฒ่านี่สั่งขนาดเลย อยู่ให้มันด่าซื่อๆนี่ล่ะ